กดตกลงไปเลย นี่นะครับเราก็ได้ทางด้านของอ่าอ๋อ เย็ดเค ไอสัตว์
PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ไอ ดี เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า หนึ่งแสนคน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมเช่นเดิมเช่นเคย KAKALOT นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ด Garena Free Fire นะครับผมก่อนที่จะไปแจกโค้ดเนี่ยน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม โอเคก่อนที่จะไปแจกโค้ดเนี่ยกดไลค์ไหมพี่กดละหนึ่งไลค์ก่อนแล้วกดมาเลย นี่โอเคครับพอกดไลค์เรียบร้อยมันจะใส่ได้นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วมันจะใส่ได้นะท่านผู้ชมโอเคโค้ดแรกเราไปใส่กันเลยครับว่ามันจะได้อะไรเราไปที่ปฏิทินเหมือนเดิมเลยนะครับพอที่ไปที่ปฏิทินเนี่ยไปที่ประกาศครับผม แล้วก็ไปที่แลก item code นะครับแล้วก็ไปที่อ่ากดแลก item code กดเข้าไปเลยนะครับอ่าพอเรากดเข้าไปปั๊บนะครับ เราก็ใส่โค้ดเข้าไปเลยนะผมจะแปะโค้ดไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมโอเคเราก็ใส่โค้ดแรกเข้าไปครับผม อ่าเราก็ใส่โค้ดแรกเข้าไปนะ อ่านี่คือโค้ดนะครับผมแล้วก็กดพอเราใส่โค้ดเข้าไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็กด อ่าใช้งานรหัสครับผมพอกดใช้งานรหัสกดตกลงไปเลยครับ นี่นะครับเราก็ได้ทางด้านของอ่าโค้ดเรียบร้อยนะครับเป็น เอ เค นะครับผม เอ เค Dragon นั่นเองนะครับสามนวลสามวันนะครับผม แล้วก็โค้ดต่อไปนะครับผมเป็นโค้ด skin โค้ดอ่าแล้วกดใช้งานรหัสใหม่นะครับ แล้วก็วางอ่าโค้ดลงไปนะครับกดใช้งานรหัสเลยครับกดตกลงไปเลย นี่นะครับเราก็ได้ทางด้านของอ่า ของอ่าเป็นของอ่าที่เราต้องใช้ลงแรงนะครับผมก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับผม โอเค อันที่สามนะครับ โอเคกดใช้งานกดใส่รหัสใหม่นะครับผมแล้วก็กด วางไปเลยครับวางโค้ดลงไปเลยกดใช้งานรหัสอีกครั้งหนึ่งครับ กดตกลงไปเลย นี่นะครับเราก็ได้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับเป็น star นะครับผมแล้วก็กดโอเคไปนะครับโอเคพอกดโอเคไปแล้วเราไปดูนะครับว่าเราได้ skin อะไรนะครับผมไปที่ collection ครับผม ไปที่ skin นะครับนี่ครับผมได้มาสิบหกวันเอ้ยไม่ใช่ผมได้มาสามวันนะครับเป็น skin นี้นะ โอเคบวก damage แล้วก็บวกระยะนะครับผมแล้วก็ skin ที่สองนะครับเป็น skin เอ เค Dragon ที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็ skin ที่สามอ๋อ skin ที่สามมันเออไม่ใช่ แล้วเราก็จะได้ทางด้านของ พวกกล่องเสบียงอะไรประมาณนี้นะผมนี่นะ เนี่ยผมได้มาโคตรเยอะเลยนะครับถ้าน้องๆยังไม่กดไลค์กดแชร์มันจะใช้งานไม่ได้แล้วผมสามารถก๊อปโค้ดนี้ไปเติมได้เลยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนที่จะไปเนี่ยผมจะสุ่ม Lucky Royale ดูนะครับว่าผมมีกี่อันผมมีห้าอันนะไปสุ่มดูดีกว่าว่าเพื่อมันฟลุกนะเพื่อมันฟลุก กดไปเลยดีกว่าลีลาป่ะ อ๋อ เย็ดเค ไอสัตว์ มาว่ะ เซตลายชันเย็ดเคมาตาฟักเกอร์ ไอสัตว์มาเฉย โอ้โหมาว่ะเซตลายชันมาว่ะท่านผู้ชม โอ้ของจริง ของจริง ไอ้ กดตกลงไปเลยครับเย็ดเคเราได้เซตราชันมาด้วยอ่ะโคตรโหด โอ้ผม save เลยยังอันนี้ โอเคถ้าน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วเอาไปสุ่มเนี่ยรับประกันว่าได้เหมือนพี่แน่นอนเพราะว่ามันให้ตั๋วเรา อ่า Diamond Royale มาด้วยนะครับถ้าอยากได้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบาย